สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าสมาชิกรัฐสภาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแม้ไม่มีธรรมเนียม แต่ก็ไม่ผิด เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยไม่ผิดนะครับ การที่สมาชิกรัฐสภาพร้อมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสมัยประชุมรัฐสภาเนี่ย คนดูทางบ้านคนลุกซู่เลยนะครับ บางคนน้ำตาคลอด้วยความปิติแต่มีบางคนครับบางคนเท่านั้นที่ทนไม่ได้ ประมาณว่าเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยเสียดแทงหัวใจซะเหลือเกินถึงกับออกมาตำหนิสมาชิกรัฐสภาว่าทำในสิ่งที่ไม่มีธรรมเนียมปฏิบัติเป็นการประจบเจ้า มันเหมือนกับอาการถูกแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนะครับ เพราะว่าในบรรดาสมาชิกรัฐสภาเหล่านั้นเนี่ยมีสมาชิกพรรคที่เชื่อกันว่าเป็นพวกไม่เอาเจ้ารวมอยู่ด้วย ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ การร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยแม้จะไม่มีธรรมเนียมแต่ก็ไม่ผิดนะครับเพราะเป็นการถวายความจงรักภักดี เป็นการแสดงออกถึงความภักดีไม่มีอะไรผิดหรอกครับ แถมเป็นสิ่งที่ดีงามจำไว้เลยนะครับประชาธิปไตยไม่ต้องเหมือนหรือว่าไปลอกแบบตะวันตกแม้ประเทศไทยจะต้องการการพัฒนาไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเป็น modernization แต่ต้องไม่ตามตูดฝรั่งเป็น westernization อย่าตัดตีนให้เข้ากับเกือกเลยครับ